อาจารย์คะเราประเมินจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนดีกว่านะคะกระแสคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ที่หลายคนจะคิดไปไกลเพราะว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
เงื่อนเวลาที่กลับมาในช่วงเวลานี้พอดิบพอดีถ้าจะบอกว่ากลับมาเพื่อเลี้ยงหลานอย่างเดียวเนี่ยมันใช่หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วดีลกันจบแล้วแล้วกลับมาคะอาจารย์คะ
อืม ครับ ครับคือในมุมของผมนะทุกอย่างนะครับผมย้ำเสมอและพูดหลายครั้งว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับทุกสิ่งที่มันออกมานะวันนี้มันมีการวางกันไว้อย่างเป็นระบบ
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ตั้งแต่นับที่พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมือง
อืม
นะครับองคาพยพก็เดินนะครับตามจังหวะจะโคนนะครับที่เหมือนถูกกำหนดเอาไว้หมด
ค่ะ
ตั้งแต่นะครับเรื่องประธานสภานะครับเรื่องที่จะไม่ให้คุณพิธาไปต่อถึงขนาดเอาระเบียบข้อบังคับสภา
อืม
มาอยู่เหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับจนมาถึงปัจจุบันสัญญาณจากคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งสัญญาณจากคุณอุ๊งอิ๊งเที่ยวนี้ผมถือว่าเป็นสัญญาณที่มีความหมายนะเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นตัวแทนของคุณทักษิณ
อืม
เป็นตัวแทนที่จะรับไม้ต่อในการรีโนเวทพรรคการสื่อสารทางการเมืองจึงต้องมีน้ำหนัก
ค่ะ
จึงต้องมีผลทางการเมือง
ค่ะ
และมาบวกกับนะครับความชอบธรรมทางการเมืองณตอนนี้มาอยู่ที่เพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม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 
แต่เพื่อไทยจัดไม่ได้เนื่องจาก MOU ไปผูกคอเพื่อไทยเอาไว้
ค่ะ
นะฮะไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ดี
ค่ะ
จึงจำเป็นจะต้องขอพลังพิเศษในการที่ทำให้เพื่อไทยต้องคิดอะไรบางอย่างนะฮะ
อ่า คือล็อกกันมาเรียบร้อยเป็นเส้นทางกันแล้วการกลับมารอบนี้อาจารย์ฟันธงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆคือถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ดูจากสถิติของการเลือกตั้งของเพื่อไทยต้องใช้คำว่าเป็นสมรภูมิการสู้ศึกที่เพื่อไทยไร้พ่ายจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คือชนะการเลือกตั้งมาตลอดด้วยนโยบายที่ชูธงเรื่องของเศรษฐกิจแต่มันไม่ใช่รอบนี้
ครับ ครับ
รอบนี้มี10ล้านเสียง14ล้านเสียงเป็นของก้าวไกลและเพื่อไทยหล่นมาเป็นพรรคอันดับ2อะค่ะอาจารย์มองว่าการกลับมารอบนี้มันหมายถึงการกลับมาทวงบัลลังก์อะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ครับ อืม คือส่วนหนึ่งนะที่ก้าวไกลเกิดขึ้นผมคิดว่าจากจุดยืนทางการเมืองและอุดมการณ์นะครับที่จะผูกไปเรื่องนโยบายต่างกัน
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้นะครับเมื่อนะครับการเมืองไม่ได้ต่อสู้กันในเชิงอุดมการณ์มากนัก
อืม
พรรคการเมืองก็จะขายกันที่นโยบายที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
นะครับก็คือพยายามที่จะนะครับลดแลกแจกแถมให้ประชาชนได้เข้าถึงเงื่อนไขหรือว่าได้รับการเยียวยาทางเศรษฐกิจให้ไวที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มชนที่เป็นคนข้างล่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เรามักจะเรียกว่ากลุ่มนะครับพี่น้องชาวรากหญ้า
อืม
แต่ปรากฏว่าของก้าวไกลเขามาพร้อมกับนโยบายในเชิงอุดมการณ์
ค่ะ
ที่พันโยงเข้ากับนะฮะโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศ
ค่ะ
มันทำให้นโยบายอันส่วนนี้มันไปถูกกับจริตคนจำนวนมาก
อืม
ที่เห็นว่าเป็นการแก้ไขปัญหา อย่างยั่งยืนได้มากกว่า
ค่ะ
แล้วบวกกับกระแสนะครับการเมืองที่เติบโตมาพร้อมกับระบบเผด็จการนะครับที่อยู่ในการเมืองมา 9 ปีเนี่ยมันทำให้คนส่วนหนึ่งรู้สึกว่าอนาคตความหวังโอกาสของเขาถูกทำลายไป
อืมอืม
แล้วบวกกับกระแสของโซเชียลมีเดียที่เข้ามาทำให้กระแสก้าวไกลเติบโตกลายมาเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่ง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเพื่อไทยจะต้องแก้เกมกลับที่ทำให้ยังยืนยันว่าวิธีการในการแก้ปัญหารากหญ้าผ่านนโยบายเศรษฐกิจนั่นคือทางออกครับ
อ๋อนั่นหมายถึงว่า keyword สำคัญที่เพิ่งพูดไปว่าเพื่อไทยกลับมาเศรษฐกิจดีกว่าเดิมแน่นอนนี่คือ keyword สำคัญที่จะกลับมาต่อสู้กันในเชิงนโยบายต่อไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ คือ ผมเห็นสัญญาณนะว่ามันเป็นสัญญาณบางอย่างว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยแน่นอนตอนนี้มันรู้สึกว่าการเมืองของเราเนี่ยประชาชนทั้งหมดได้มอบอำนาจอธิปไตยสมบูรณ์ให้คุณทักษิณได้เลือกว่าใครจะเป็นประธานสภาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
<laughs> ให้เลือกว่าใครจะเป็นนายกเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ขาดที่พรรคเพื่อไทยจะบอกว่าหลังจากนี้ไปฉันจะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะ
อืม
ผมเชื่อว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยนะฮะมันจะมีแรงต้านทานจากคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งแรงต้านทานเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อนะเสถียรภาพของรัฐบาลไม่มากก็น้อย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำณเวลานี้ถ้าเป็นรัฐบาลที่ภายใต้การกำกับของคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ก็คือต้องเร่งทำนโยบายและนโยบายอะไรล่ะนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงก่อนหน้านี้ครับแล้วยืนยันนะครับจากภาพจำว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลนะครับไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยเนี่ยเขาทำนโยบายสำเร็จทุกครั้งอันนี้คือสิ่งที่ผมเขาประเมินว่าเขามีความได้เปรียบจากประสบการณ์จริงนะครับ
อืม อันนี้แบบพอมีคำถามผุดขึ้นมาต่อเลยค่ะอาจารย์บอกว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจของเพื่อไทยครั้งสำคัญด้วย
ครับ
ว่าจะข้ามขั้วไหมจะยังอยู่กับก้าวไกลเหมือนเดิมไหมแต่นโยบายของก้าวไกลที่ขายเอาไว้และขายได้ด้วยเนี่ยเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะอาจารย์มันอาจจะหายไปด้วยไหมการที่เอานโยบายเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะพอไหมที่จะกลบนโยบายก้าวไกล
มันจะหายไปด้วยไหมขึ้นอยู่กับสมการว่าการที่ชนชั้นนำไปกินโจ๊กที่ฮ่องกงเนี่ยและไปกันทุกฝ่ายทุกกลุ่มเนี่ยสมการนั้นมีก้าวไกลเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยหรือไม่
<laughs> ค่ะ
ถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยนะครับกับการกินโจ๊กและจบเนี่ยอันนี้ครับก้าวไกลจะถูกพรรคเพื่อไทยกลืนกลายนโยบายทั้งหมดของก้าวไกลในเชิงโครงสร้างอุดมการณ์ความหวังจะถูกกลืนโดยพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เศรษฐกิจ นโยบายทางเศรษฐกิจของเพื่อไทยจะถูกนะนำมาปฏิบัติเป็นหลัก
อืม
นะครับแต่ถ้าการไปกินโจ๊กกันนะครับของบรรดาผู้ทรงอำนาจในทางการเมืองจริงที่ผ่านมาเนี่ยไปกินกันจริงแต่อาจจะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขหรือข้อตกลงเนี่ยพรรคก้าวไกลก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายค้านการเป็นฝ่ายค้านนะครับก็จะยังคงนะครับสามารถชู
อืม
ธงนำเรื่องอุดมการณ์และนโยบายเอาไว้ได้ว่าถึงแม้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแต่ก็ยังรักษามวลชนนะครับให้คงอยู่กับอุดมการณ์ชุดนี้และนโยบายชุดนี้อยู่ได้ครับ
ค่ะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าจะวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อได้คงต้องรู้รายละเอียดเรื่องของการไปดิวที่ก๊กโจ๊กฮ่องกงใช่ไหมอาจารย์คะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่าสุดท้ายแล้ว จะเป็นนะฮะว่ามันจะเป็นไปรูปแบบไหนคือหนึ่งนะมีรัฐบาลที่เป็นเพื่อไทยนะครับเป็นแกนนำยังอยู่กับ8พรรคร่วม
ค่ะ
แต่อาจจะเติมภูมิใจไทยนะครับชาติไทยพัฒนา ซึ่งถามว่า2พรรคนี้จะยอมไหมในเมื่อตัวเองก็วางเงื่อนไขว่าถ้าจะร่วมต้องไม่มีก้าวไกล
ค่ะ
2นะเพื่อไทยกระโดดข้ามฝั่งเลย กระโดดข้ามฝั่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่จะแก้ปัญหาด้วยการขับเคลื่อนนโยบายทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
3 รวมกันทั้งหมดอาจจะมีนะเหมือนกับรัฐบาลแห่งชาติไกลๆ
ค่ะ
รวมกันพอเป็นพิธีบอกว่านี่รัฐบาลเสียงข้างมากที่มีพรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคนะครับไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยนะครับจะทำให้นโยบายของก้าวไกลถูกลดทอนโดยนโยบายของเพื่อไทยขึ้นอยู่กับนะฮะการดีลว่าจะออกทางไหน
จะออกหัวออกก้อยยังไม่รู้
นะครับบนทางสามแพร่งที่ผมบอกครับ
อ้าวแต่ที่แน่ๆก็คือนโยบายเพื่อไทยเนี่ยยังอยู่แน่ๆ
อยู่แน่ครับ
ดังนั้นชวนอาจารย์วิเคราะห์นโยบายเพื่อไทยต่อเลยคือก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะยังจำกันได้ถ้ารุ่นดิฉันก็ยังจำได้อยู่คือ30
ครับ
บาทรักษาทุกโรค
ครับ
หลักประกันสุขภาพเนี่ยเป็นนโยบายธงสำคัญเลยของเพื่อไทยแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยค่ะอาจารย์ก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของนโยบายประชานิยมด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
อ้าวคราวนี้เพื่อไทยจะไปยังไงต่อนะคะมีข้อมูลจากอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีชุดหนึ่งนะคะอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์จุฬาอาจารย์เคยศึกษาไว้ตั้งแต่ไทยรักไทยเรื่อยมาจนพลังประชาชนจนมาถึงเพื่อไทยด้วยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าความสำเร็จของไทยรักไทยคุณทักษิณคือการตั้งพรรคการเมืองครั้งแรกในปี
ครับ อืม
44 หรือกว่า 20 ปีที่แล้วเพราะว่าเป็นพรรคไทยรักไทยที่เริ่มมีการหาเสียงเชิงนโยบายสมัยใหม่ค่ะขายนโยบายอย่าง 30 บาทรักษาทุกโรคพักหนี้เกษตรกรที่มีเสียงตอบรับอย่างล้นหลามสร้างประโยชน์ให้กับคนแถบชนบทและชุมชนคนที่มีรายได้ต่ำนี่คือสิ่งที่อาจารย์สิริพันธ์ได้พูดเอาไว้นะคะอาจารย์ก็เลยจากชวนอาจารย์และคุณผู้ชมดูนโยบายไทยรักไทยเมื่อปี
อืม ครับ
44 ดูก่อนว่ามันเน้นความยากจนคนตัวเล็กตัวน้อยกันยังไงบ้างนะคะ
อืม ครับ อืม
เนี่ยอย่างที่ที่ฉันบอกไปฉันจำได้คือ 30 บาทรักษาทุกโรคพักหนี้เกษตรกรแก้หนี้สิน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์บ้านเอื้ออาทรบ้านมั่นคงพอมารอบนี้ค่ะอาจารย์ก็เริ่มมีเรื่องของค่าแรงอะไรเข้ามาด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่มันผิดคาดนะสิคะ
อืม
รอบนี้แพ้ก้าวไกลเพราะว่าอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์เลยว่าเป็นการเสนอในเชิงการแก้ปัญหาโครงสร้าง
ครับ อืม
แต่คุณทักษิณก็ดูมั่นอกมั่นใจนะคะแล้วอาจารย์มองว่าตั้งแต่ปี
ครับ
44 เลยมาถึงเรื่อยมาจนถึงตอนนี้พัฒนาการของนโยบายเพื่อไทยเป็นยังไง
คือถ้าดูนะนโยบายจากไทยรักไทยเนี่ยผมก็เป็นคนที่เคยใช้สิทธิ์แต่ไม่ได้สิทธิ์นะก็คือเคยจองบ้านเอื้ออาทรด้วยแต่ไม่ได้สิทธิ์เขาไม่ให้
ค่ะ
นะแต่ถ้าเราดูนะนโยบายเหล่านี้เป็นการนโยบายให้ความสำคัญกับพี่น้องชาวบ้านต่างจังหวัดชนบทหรือที่เราเรียกว่านะครับรากหญ้ากับ
ค่ะ
คนจนเมือง
ค่ะ
ถ้าเรามองดูสังคมไทยผ่านนะครับสามเหลี่ยมพีระมิดนโยบายของเพื่อไทยรักไทยจะให้น้ำหนักอยู่ที่กลุ่มฐานรากของสังคม
ค่ะ
แต่จะไม่มีการแตะปัญหาหรือว่าโครงสร้างสถาบันหลักๆในโครงสร้างเศรษฐกิจการเมือง
อืม ค่ะ
ก็คือยังรักษา สถานะนั้นไว้แต่พยายามสร้างประสิทธิภาพเพื่อคนข้างล่าง
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้ามาดูเพื่อไทยปัจจุบันผมคิดว่าไม่แตกต่างกันก็คือไม่ได้ทลายทุนผูกขาดยังให้มีการผูกขาดยังไม่ได้ทลายโครงสร้างนะครับระบบราชการคุณทักษิณพยายามจะทำแต่ทำยากมากนะครับไม่ได้ไปแตะเรื่องปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในเชิงโครงสร้างแต่ให้น้ำหนักอยู่ที่ใครเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นี่ปี 66
เหมือนกันครับไม่ต่างกันเท่าไหร่
คล้ายๆเดิมค่ะอาจารย์
ก็คือคล้ายๆเดิมก็คือพุ่งไปที่ มวลชนนะครับกลุ่มใหญ่ที่เป็นฐานรากของสังคมซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องเร่งออกมาถ้าเกิดว่าหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลนี้ได้เขาเชื่อว่านโยบายนะครับหลักๆ5นโยบายนี้จะทำให้คนที่รู้สึกถ้าไม่พอใจถ้ารู้สึกว่าถ้ามันมีการข้ามฟากย้ายฝั่งกันจริงๆจะถูกเยียวยาจากนโยบายนี้ให้ไวที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าอาจารย์ก็ประเมินว่าจริงๆแล้วเพื่อไทยนโยบายก็ยังคงเน้นไปที่กลุ่มรากหญ้าอยู่แต่จากที่ดิฉันไปเซอร์เวย์มาไปถามประชาชนมาจริงๆมีประชาชนบางส่วนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ อืม
ที่เคยเลือกเพื่อไทยและเปลี่ยนไปเลือกก้าวไกลค่ะอาจารย์การกลับมาของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ อืม
จะกลับมาเพื่อพยายามเปลี่ยนสมรภูมิตรงนี้ไหม
คือผมคิดว่ากลับมาเนี่ยคือแน่นอนมันเป็นเกมจำเป็นต้องกลับมันเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วนะครับของคุณทักษิณที่จะกลับมาด้วยเงื่อนไขโอกาสในการต่อรองเพราะคุณทักษิณเป็นนักธุรกิจนะครับและนักธุรกิจที่อยู่ในการเมืองไทยรู้จักการเมืองไทยดีว่านะครับจะได้อะไรที่ไหนอย่างไรนั้นจะต้องมีอำนาจในการต่อรอง
อืม ค่ะ
นะครับกับพลังอำนาจต่างๆนี่คือตอนนี้คุณทักษิณทำได้ละ แต่ในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายผมคิดว่าระยะยาวนะคุณทักษิณก็ต้องทำยังไงให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังอยู่ต่อ
ค่ะ
แต่อยู่ต่อในการที่ทำให้พรรคเนี่ยอาจจะเป็นพรรคนะครับตัวเองพยายามจะเรียกว่าเสรีนิยมนะฮะแต่ถ้าดูแล้วผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ก็คือไม่ได้แตะต้องสถาบันเชิงโครงสร้างอะไรเลย
ค่ะ อ้าว อ้าว
รักษาไว้หมด
ค่ะ
แต่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำให้โครงสร้างเหล่านี้ฟังก์ชันกับสังคมมากขึ้นอาจจะเป็นอนุรักษ์นิยมแบบก้าวหน้า
อืม ค่ะ
ก็คือยังรักษา
อืม
สถานะเอาไว้หมดเลย ตำรวจกองทัพระบบราชการกลุ่มทุนผูกขาดแต่เร่งประสิทธิภาพของระบบนี้ในการดูแลประชาชนก็คือกระจายความมั่งคั่งแต่ไม่เปลี่ยนในขณะที่ก้าวไกลเขาเห็นว่าอันนี้ไม่เปลี่ยนเลยครับ
อืม เปลี่ยนเลย แต่ก็ไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิดก็ไม่ได้ผิดครับ
เพราะเขายืนยันว่าเขาจะค่อยๆเปลี่ยน
ใช่นี่คือเป็นวิธีการการทำงานแบบ conservative ก็คือค่อยๆเปลี่ยนนะครับเชื่อว่ากลุ่มตัวเองเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เป็นคนที่นะครับเข้าใจระบบเศรษฐกิจการเมืองไทยดีที่สุดเพราะฉะนั้นกลุ่มตัวเองเนี่ยจะเหมาะสม
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งต่อไปการเมืองจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างก้าวไกลซึ่งมีอุดมการณ์ ในมุมมองผมนะเสรีนิยมค่อนไปในทางสังคมนิยมต้องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างลด
ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองในขณะที่เพื่อไทยก็จะกลายเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่สู้กัน ในเชิงอุดมการณ์จะเป็นสองพรรคใหญ่ระยะยาวครับ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่กระแสตีกลับของสังคมหรือผู้ที่มีสิทธิ์ออกไปใช้การเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะอาจารย์ถ้า
ครับ
ยังใช้กลยุทธ์นี้ระหว่างการเลือกไปดีลกับขั้วตรงข้ามผลักก้าวไกลออกไปแล้วชูนโยบายเศรษฐกิจเป็นสำคัญ
อืม
ยังคงเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่อย่างที่อาจารย์ว่ากับการจับมือดีลกับก้าวไกลต่อไปและพยายามทำนโยบายที่จะเปลี่ยน
ครับ อืม
pain point สังคมด้วยกันกระแสตีกลับอะไรจะแรงกว่ากันคะอาจารย์
ครับ คือถ้าร่วมกันนะในหลักการในอุดมคติในความคาดหวังของสังคมเขาอยากจะเห็นสองพรรคนี้ร่วมกันนะคือพอร่วมกันนะในการเมืองแบบสภาไม่มีใครได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
นะ ฝ่ายก้าวไกลก็จะไม่ได้ทุกเรื่อง ฝั่งเพื่อไทยก็จะไม่ได้ทุกเรื่องแต่ทั้งสองพรรคเนี่ย จะประคับประคองฉันทานุมัติของประชาชนเอาไว้ในการที่จะเขาอยากจะเห็นสองพรรคนี้ร่วมมือกัน แต่ในการเมืองความเป็นจริงถ้าเราเชื่อว่าสวที่ไม่โหวตให้ก้าวไกลเพราะกลุ่มทุนผูกขาด
ค่ะ
กลุ่มอำนาจกลุ่มกองทัพกลุ่มข้าราชการที่กังวลใจจากนโยบายของก้าวไกล
ค่ะ
พรรคนะฮะกลุ่มทุนของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลในปีกเพื่อไทยที่จะข้ามฟากฝั่งเนี่ยคือกลุ่มทุนเดียวกันครับ
ค่ะโอ้
เขาก็กลัวเหมือนกัน
ตัดสินใจยากเหมือนกันนะคะอาจารย์คะก็บทหนักอยู่ที่เพื่อไทยตอนนี้เหมือนกันนะที่เป็นแกนนำที่จะจัดตั้งรัฐบาลกันต่อไปชวนคุณผู้ชมแล้วก็อาจารย์ไปดูความคิดเห็นดีกว่าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปเซอร์เวย์มาให้ดูนะคะว่าปฏิกิริยาของคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยมีประชาชนเขาพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงบ้างนะคะมาดูคนแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์พันวดีนะคะคนนี้เป็นที่ปรึกษากลุ่มสตรี20จังหวัดภาคอีสานออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนดีใจค่ะที่ได้ยินข่าวนี้
ยากมากครับครับ ใช่ครับ ครับ อืม อ่า
ถือว่าฝันเป็นจริงค่ะอาจารย์ เพราะว่าเสื้อแดงเนี่ยทั้งรักทั้งห่วงใยมองว่าอดีตนายกคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนในครอบครัวทำนโยบายที่ประชาชนจับต้องได้นะแล้วก็ได้ประโยชน์เห็นไหมคะยังคงจำได้เรื่องของ30
อ่า ได้ ครับ
บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านอีกคนนึงคือคุณสมบูรณ์คำแหงซึ่งเป็นประธานกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนมองคล้ายๆกันว่าตอนนี้สังคมไทยอาจจะมีความหวังภาพเดิมที่คุณทักษิณทำเอาไว้แต่ไม่ใช่แค่มิติเศรษฐกิจเพราะว่านี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อการเมืองไทย
อืม
อาจจะดูแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะคะอีกคนนึงคือคุณสุริยันซึ่งเป็นที่ปรึกษา P-Move มองว่าที่ผ่านมารัฐบาลทักษิณเน้นประชานิยมชุมชนคนฐานราก แต่ว่าไม่ได้สร้างความเข้มแข็งให้ชนชั้นล่างทำให้คนกลุ่มนี้ยังต้องเผชิญความเหลื่อมล้ำต่อไปไม่ได้ไปแตะเชิงโครงสร้างในเชิงการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจก็ยังคงเป็นของกลุ่มทุนเหมือนเดิมนะคะอีกสักคนหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ครับ เชิงโครงสร้าง ครับ
อีกคนนึงนะคะเป็นคุณวิสรุตนะคะ คนนี้เป็นสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ มองว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยจะขับเคลื่อนได้ไม่ใช่แค่คุณทักษิณกลับบ้านค่ะอาจารย์ แต่ว่า 8 พรรคร่วมต้องจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน คุณทักษิณต้องไม่เข้ามาแทรกแซงให้เพื่อไทยไปจับข้ามขั้ว อันนี้เป็นความเห็นที่หลายๆคนนะรวมถึงด้อมส้มด้วยแหละที่เขาไม่ต้องการเห็นการข้ามขั้วนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับมันเป็น ครับมันเป็นความคิดเห็นในเชิงอุดมคติซึ่งเข้าใจได้เพราะทุกคนต้องการหลักการที่ถูกต้องในทางการเมืองแต่ตอนนี้ไม่ใช่ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วมันเป็นการทุบโต๊ะจบแล้วล่ะฮะแต่สิ่งที่เราเห็นนะต้องชื่นชมนะว่าทุกคนยอมรับในนโยบายของเพื่อของไทยรักไทยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเมืองไทยและเมื่อก่อนการเมืองไทยไม่เคยมีนโยบายที่ชัดเจนนะคุณอุปการอย่างหนึ่งของไทยรักไทยคือการสร้างนโยบายเป็นสินค้าในทางการเมืองให้ประชาชนนะมันก็ไม่แปลกที่ทำให้เขานะยังมีภาพจำอันนี้อยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ จบแล้วครับนายเหรอคะอาจารย์ตอนนี้
ครับ คือตอนนี้มันจบแล้วครับน้อง
<laughs> จากนายเป็นน้องแล้วนะคะอาจารย์นะคะแล้วการตัดสินใจของเพื่อไทยคุณทักษิณกลับบ้านมาแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ก็ยังมองว่าเป็นการชูนโยบายเศรษฐกิจเพื่อทำให้ประเด็นทางการเมืองที่กำลังถูกตั้งคำถามมันจางหายไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือถามว่ามันจะช่วยได้ 100% ไหมผมเชื่อว่าไม่ 100% มันมีคนลงถนนแน่มันมีคนไม่พอใจแน่กับการทำให้เกิดการดีลลับแบบนี้เพราะว่ามันแปลเจตจำนงของประชาชนมอบนะครับอำนาจสูงสุดให้กับคุณทักษิณไปแล้วอ่ะมันทำให้คนรู้สึกไม่พอใจแต่รัฐบาลเขาต้องทำเขามีความจำเป็นว่าถ้าเขามาเนี่ยนะเขาก็ต้องรีบเร่งในการที่จะผลิตนโยบายให้ไวที่สุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่สิ่งที่คุณทักษิณกลับมามันไม่ใช่แค่ว่ากลับมาเลี้ยงหลานนะหรือว่าจะกลับมากำหนดทิศทางทางการเมืองก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ติดตามมาด้วยคือคดีที่ติดตามมา 3คดีอย่างน้อยๆที่เราได้คุยกันไปเนี่ยค่ะอาจารย์คะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการกลับมากับการเตรียมรับคดีต่างๆเหล่านี้ในมุมมองของอาจารย์เองเนี่ยมองว่าเหมาะสมไหม
ครับ ครับ อืมครับ ครับ คือจริงๆผมเนี่ย คือคุณทักษิณนะครับในฐานะคนไทยคนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะกลับบ้านเพราะนี่คือแผ่นดินเกิดของเขานี่คือแผ่นดินแม่มาตุภูมิของเขาแต่การที่ทำให้คุณทักษิณคนเดียวผมคิดว่ามันต้องคิดถึงคนไทยจำนวนหนึ่งที่เขาก็ไม่ได้รับความอยุติธรรมในทางการเมืองจนต้องลี้ภัยต่างบ้านต่างถิ่นไปหลายปีเนี่ย
ค่ะ อืม
จุดนี้ผมคิดว่ารัฐบาลควรคำนึงถึงว่าทำยังไงล่ะที่จะคืนสิทธิความเป็นมนุษย์ของคนเหล่านี้ที่ถูกกระบวนการทางการเมืองจะชอบธรรมหรือไม่อย่างไรไม่รู้แต่เขาต้องลี้ภัย
ค่ะ
ทำอย่างไรเขาได้กลับมาก่อน
ค่ะ
นะเพราะถ้าทำอย่างนี้ปั๊บมันรู้สึกว่าอำนาจอธิปไตยของพวกเราเนี่ยถูกแปลไปช่วยคนคนเดียวถามว่าพอช่วยคนคนเดียวแบบนี้นะทุกคนก็จะคิดไปอย่างอื่นถามว่าในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย
อืม
แน่นอนพอมาเสร็จปั๊บถ้าเป็นทางกระบวนการทางกฎหมายคุณทักษิณก็ต้องเข้าเรือนจำ
อืม
เข้าเรือนจำก็ต้องไปดูว่ามีคดีอะไรค้างอยู่บ้าง
ค่ะ
นะครับถ้าปกติก็ต้องนะ ประมาณอยู่10 ปีประมาณ 3-4 คดีถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็ครับ
ค่ะถ้าตอนนี้ มี3คดีค่ะอาจารย์
ครับ
คดีถือหุ้นชินคอร์ปจำคุก5ปีคดีหวยบนดินจำคุก2ปีไม่รอลงอาญาแล้วก็ Exim Bank จำคุก3ปีไม่รอลงอาญาค่ะ
ครับ ครับแล้ว รวมกันเป็น10พอรวมกันเป็น10จะใช้นะครับเงื่อนไขในการขอนะครับลดหย่อนผ่อนโทษเนี่ยจะต้อง1
ค่ะ
ใน 3คือแปลความว่าถ้าเป็นกระบวนการปกติ
อ่า ค่ะ
คุณทักษิณจะต้องติดคุก3 ปี 3 เดือน 3 วันและก็33 นาที 33 วินาที
<laughs>
แต่
แต่
อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่เป็นไรขอได้เลย
ค่ะ อ่า
นี่แหละคือสังคมจะตั้งคำถามทำได้ทางกฎหมายและถามว่านายกนายขอที่ไม่ใช่คุณทักษิณมีสิทธิ์แบบนี้ไหม
อืม
นี่แหละจะเป็นปมเขื่องปมใหญ่ที่จะสร้างปัญหาความขัดแย้งซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมคิดว่าให้ถ้ามาก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้วพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจะได้ใจประชาชนมากถ้ารีบทำนโยบายในลักษณะที่เรียกว่า 66/2523 คือย้อนกลับไปสมัยพลเอกเปรม
อืมอืมอืม
ก็คือ คืนความ เป็นธรรมคือหลักสิทธิมนุษยชนให้แก่คนไทยที่ต้องลี้ภัยทางการเมืองกลับเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองอีกรอบหนึ่งจะทำให้สังคมไทยเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันมีปัญหาความขัดแย้งหลังจากนี้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการก้าวข้ามความขัดแย้งจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ชัดเจนนะคะว่าท่าทีของเพื่อไทยหลังจากนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะเพื่อให้ตอบคำถามมวลชนได้ด้วย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ประเมินนิดเดียวสั้นๆสัก1 นาทีว่าวันที่10สิงหาคมที่จะมาถึงเนี่ยมีกระแสมวลชนประเมินไว้ยังไงบ้างมีฝ่ายไหนบ้างคะอาจารย์
ครับ คือผมคิดว่าคนที่ทั้งคนรักนะคนและคนไม่รักคือตอนนี้คนรักกับคนไม่รักเหมือนจะกลายเป็นกลุ่มคนเดียวกันนะครับเพราะศัตรูนะครับตัวใหม่ได้ปรากฏขึ้นแล้วศัตรูของศัตรูคือมิตร
ค่ะ อืมอืม
นะมันอาจจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้ที่รู้สึกว่าการดีลกันแบบนี้มันทำให้เจตจำนงของประชาชนที่ผูกมัดกับ MOU นะครับแล้วถูกแปรผันไปเพื่อคุณทักษิณเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นฝ่ายต่อต้าน
ค่ะ
นะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับถ้ามาถึงขนาดนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ดีนะครับหรือว่าเครือข่ายทางการเมืองที่เป็นมีเครือข่ายก็คงจะรู้ว่าการที่จะนะครับให้ออกมาชุมนุมเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยู่ใน เงื่อนไขที่ควบคุมได้อยู่ครับ